เพื่อฟ้าเพื่อดิน ถิ่นรักชาติไทย เชิดชูบูรณภาพจนตราบอสงไขย ไทยคือไทย เทิดไทยสุดใจ สิ้นใจ เพื่อไทยนิรันดร์กาล ไทยคือไทย เทิดไทยสุดใจ สิ้นใจ เพื่อไทย นิรันดร์กาล
ค่ะเจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ
เดินทางค่ะ
วันนี้วันที่สิบเก้า วันศุกร์ที่สิบเก้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดมาจากไหนกันนะ มาทำหน้าที่อะไร มาเวรทำอาหารดูท่าทางแล้วจะหน้าที่ไม่ค่อยเหมือนกันนะคะอ่าสรุปแล้วเป็น หน่วยพลาธิการเวรทำอาหารนะคะมาจากบ้านราชใครจะเล่าเอ่ยว่าเขาจัดมาหรือจับมายังไงกันคะถึงได้มากันวันนี้อ่าค่ะ
อ้าว
รบกวนแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
อ่าอ่า
ก็ดิฉันนางเกื้อกูลแม้นมาลัยนะคะ ก็มาเป็นครั้งที่สองค่ะ ครั้งแรกคือมาอยู่เวรเมื่อเดือนมีนาประมาณเจ็ดวันนะคะ อันนี้ก็ครั้งที่สองก็คือมาอยู่เจ็ดวันเช่นเดิม นับตั้งแต่วันที่สิบสามถึงวันที่สิบเก้า วันนี้เป็นวันสุดท้ายค่ะ ที่เราจะอยู่เป็น เอ่อ เจ็ดวันแรกนะคะ เนื่องด้วยว่าเราต้องอยู่ต่ออีกเจ็ดวัน เพราะว่าเรากำหนดว่าเราจะได้ไม่ต้องกลับมาอีกทีในเดือนกันยายนนะคะ เพราะว่าเดือนกันยายนเนี่ยทางบ้านราชจะมี เอ่อ การเตรียมงานเจ แล้วก็มีน้ำท่วม เราก็เลยต้องอยู่ต่อค่ะ
เตรียมน้ำท่วมเหรอคะ
เราจะต้องเตรียมน้ำท่วมค่ะ <laughs> ก็เป็นการ
เตรียมรับน้ำท่วม
ก็เป็นการอยู่ให้มันจบสิ้น อ่า จะได้ไม่ต้องกลับมาอีกค่ะ
อืมก็ได้รับการอนุมัติเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่าค่ะ แล้ว ไงต่อมีเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างสามในหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมา มีอะไรประทับใจหรืออะไรในความทรงจำอะไรที่อยากจะเล่าไหมคะ
ก็ประทับใจค่ะ เพราะว่าพี่น้องแพทย์วิถีธรรมก็ยินดี ดีใจที่เราจะอยู่ต่อค่ะ เพราะว่าเขาเองก็รับบทหนักมานานแล้ว <chuckles> เราเองก็ยินดีนะคะที่ได้ช่วยเหลือพี่น้องเรานะคะ
อืม อืมอ่าค่ะแล้วพี่น้องแต่ละท่านลองเล่านิดนึงค่ะว่าแต่ละคนได้เจอ
ค่ะ
อะไรในภารกิจอะไรบ้างที่เป็นความทรงจำบันทึกประวัติศาสตร์ให้ลูกหลานฟังในช่วงหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมานี้
ครับ
อ่าแนะนำตัวนิดนึงครับ
สร้างบุญนะครับ ปกติก็จะมาที่นี่อยู่เป็นระยะเป็นระยะเพื่อที่จะมาส่ง ส่งของส่งทีวีส่งอะไรต่างๆที่มันมีชิ้นใหญ่ๆนะครับ
อืม
แต่มาทุกครั้งก็จะไม่มีเหตุการณ์อะไรแต่วันนี้สัปดาห์นี้เป็น เวรทำอาหารของบ้านราชครับ
อืม
มันมีเหตุการณ์ที่ ศาลแพ่งสั่งให้เรายุติการชุมนุมภายในเจ็ดวันนี้นะครับ
อืม
ซึ่งถ้าเราประเมินสถานการณ์แล้วนะครับดูสีหน้าแต่ละคนแล้ว ก็ไม่ค่อยสู้ดีมากนะครับ ทั้งแกนนำทั้งหลายก็รู้สึกตึงเครียดในในช่วงในในช่วงนี้นะครับ แต่ เราเป็นนักปฏิบัติธรรมนะครับเรารู้ว่าปัญหาพวกนี้เราจะแก้ยังไงครับเราถึง ไม่ซีเรียสแล้วก็ไม่ทำให้เราทุกข์มากถึงกับขนาดต้องร้องไห้ต้องซีต้องเครียด
ตกใจอืมอืมอืม
มากขึ้นมากขึ้นครับ ก็ ให้เราอยู่กับปัจจุบันครับแล้วก็แก้สถานการณ์ไปเป็นจังหวะจังหวะครับ คาดว่าน่าจะไม่มีเหตุการณ์อะไรที่
อืม
รุนแรงหรือว่าร้ายแรงเพราะว่าเราก็เคยผ่านประสบการณ์ที่หนักๆมาแล้วคิดว่านี้ไม่ใช่เรื่องใหญ่แล้วก็ไม่ใช่เรื่องหนักที่เราเคย
อืม
ประสบมาครับ เพราะหนักกว่านี้เราก็เจอมาแล้วครับ
อืม โอเค
ครับ
ค่ะ ไม่ได้ท้าทายเนาะ
ครับ
โอเคค่ะ อ่า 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 อากุยต่อเลยค่ะ อืม อากุยแนะนำตัวนิดนึง
ชื่อเรวดีค่ะ
อืม
ก็ประทับใจ อ่า พี่น้องของพวกเราอะค่ะ ซึ่งมันเป็นกิจกรรมหนึ่งที่ทำให้เราได้มีโอกาสมาทำกิจกรรมร่วมกัน แล้วก็มาเสียสละเกื้อกูลนะคะ เสียสละเกื้อกูลแบ่งปันเป็นผู้ให้มากกว่าผู้รับ แล้วในขณะเดียวกันเราได้เผยแพร่ระบบสาธารณโภคีของพ่อท่านนะคะ
อืม
ซึ่ง มันก็ได้เห็นชัดว่าระบบสาธารณโภคีเนี่ยมันช่วยให้สังคมอยู่กันอย่างผาสุก ซึ่งแม้กระทั่งสังคมเล็กๆของเราที่ชุมนุมเนี่ยเราอยู่กันอย่างสงบ
อืม
อยู่กันอย่าง มีความเอื้อเฟื้อแบ่งปันกัน ตรงนี้ก็รู้สึกประทับใจในในระบบของสาธารณโภคีของพ่อท่าน ซึ่งแค่ชุมชนเล็กๆเนี่ยถ้ามันเกิดการขยายผลไปสู่สังคมที่ใหญ่ขึ้น ไปสู่ระดับ
อืม
ชุมชน ระดับอำเภอ ระดับจังหวัดและประเทศ ประเทศไทยเรา มั่นคงยั่งยืน แล้วก็อยู่กันอย่างผาสุก แล้วก็มีความเอื้อเฟื้อแบ่งปันแก่มวลมนุษยชาติเท่านั้นนะคะ
อืม อืม อืม
สังคมมันถึงจะผาสุกได้ ก็รู้สึกประทับใจกับพวกเราทุกๆคน ที่ต่างก็เสียสละกันมา เสียสละความสุขส่วนตัว
อืม
ความสบายส่วนตัวมาอยู่กัน ในที่ที่ที่ว่าต้องเผชิญกับปัญหาทั้งมลพิษทางเสียง มลพิษทางอากาศอะไรต่างๆเป็นความเสียสละเพื่อชาติ
อืม
ซึ่งเป็นการสั่งสม บารมีสู่ภพภูมิสู่ความเป็นโพธิสัตว์ได้ได้ได้จริงๆ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่จะติดตัวเราไปได้ ติดติดตัวเราไป สะสมไปเรื่อยๆในภพภูมิที่เราจะเกิดขึ้นมาเรื่อยๆจนกว่าเราจะ สู่ความเป็นนิพพานนะคะ
อืม โอเคค่ะ จากชุมชนนี้นะคะ
สาธุค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวมาทางอาแซมก่อนค่ะ อาวุโสไว้ทีหลัง อ่าอาแซมเลยค่ะ อาแซมเลยนะคะค่ะ
ถึงเร็วจัง พูดอะไรนะ
อ่ามาในหนึ่งอาทิตย์นี้ประทับใจหรือมีอะไรที่น่าจดจำยังไงบ้างคะอาแซม
พูดความประทับใจใช่ไหมคะ
อ่าอ่าเอาประทับใจก่อนค่ะที่มาครั้งนี้
ตัวเองธรรมดาปกติให้อยู่บ้านลาดก็ไม่ค่อยจะ มีอะไร
อืม
ก็
<laughs>
ตั้งใจนะไปตัดมายาลาบ เพราะว่าพ่อครูเคยบอกเอาไว้ว่ามายาลาบอย่าให้มันเกิด มายาลาบยักษ์น่ะ
อืม
ถ้ามันเกิดแล้วมันเอายาก
อืม
มันตัดยากมันมีหนาม
ค่ะ
ตัวเองก็พยายามที่จะรักษาพื้นที่ เพราะว่าแถวบ้านตัวเองอ่ะ บ้านว่างแปดเก้าหลังมั้ง
อืม
มีตัวเองอยู่คนเดียวที่เฟสหนึ่งอ่ะ
อืม
กับบ้านของแม่เบียร์ก็อยู่ห่างกันพอสมควร
อืม
แล้วมาที่นี่ มารับเวรบ้านลาด เป็นทัพ เป็นทัพหนุนเนาะทัพ
อืมอืมทับหนุน
เป็นพลาธิการ ก็ รู้สึกได้ออกจากภพ
อืม
แล้วก็รู้สึกประทับใจที่ มีโอกาสได้ใช้ น้ำผึ้งกล้วย ซึ่งตัวเองเข้าใจว่า มันจะเป็นสารตั้งต้นที่ดีที่ เราสามารถที่จะมีตัวช่วย เพราะว่ายุคสมัยนี้ธรรมชาติถูกทำลาย สิ่งแวดล้อมถูกทำลาย ผู้คนมากมาย เอ่อ เจ็บป่วยด้วยโรคเอดส์ โรคมะเร็ง โรคภูมิแพ้ โรคจิต โรคประสาท โรคเบาหวานเนาะ
อืม
ถ้าอย่างนี้เนี่ยเราจะมีทางออกอย่างไร ที่จะ ช่วยเหลือแล้วก็ป้องกัน เอ่อ ตัวเองให้รอดพ้นจากภัยพิบัติได้ เราก็มีความมั่นใจว่าจุลินทรีย์นี่แหละจะช่วยเหลือโลก แล้วก็ช่วยเหลือเราได้
อืม
แล้วก็
เอามาใช้ในงานนี้เหรอคะ
เอ่อ ฮะ
อ๋อ
ก็ถือมา ขวดหนึ่ง ซึ่ง เอ่อ มันเป็นน้ำผึ้งกล้วยอ่ะ
อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวรายละเอียดเชิงลึกเดี๋ยวเราค่อยตามเนาะแต่ทีนี้เอาความประทับใจว่า
มัน มันสามารถที่จะ ยับยั้งสารปนเปื้อนใน ในอาหารในธรรมชาติ
อืม
มันเราได้ดีอ่ะ
อ๋อได้มาได้มาแสดงบทบาทตรงนี้ใช่ไหมคะ
แต่ ฮะ ตอนนี้ขณะนี้ก็หมดละ
อ๋อ
เพราะใส่ลงไปแล้วมันก็จะเพิ่ม จะเพิ่มรสชาติหนึ่ง แล้วก็มันจะทำให้มี เอ่อ รสชาติที่ดี
อ่าค่ะ
เจริญอาหาร เพราะในนั้นมันมีกรดอะมิโนเอนไซม์แลคโตบาซิลัสวิตามินกลูโคสที่
อืม
ร่างกายเราขาดไม่ได้
อ
เมื่อืเรากินตัวนี้เข้าไปแล้วมันก็จะ
ม โอเค
ช่วยสร้างภูมิคุ้มกัน
ค่ะค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวรายละเอียดเรื่องเอนไซม์นี้เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะคุยกันนอกรอบอีกทีหนึ่งเนาะแต่ทีนี้
เสริมสร้างซ่อมแซม ฮะโอเค ก็ก็ดีมากเลยสาธุค่ะ
มาคุยถึงองค์รวมนะคะที่สำคัญก็คือได้มามี
ค่ะ เท่านี้ก่อน
ได้มาอยู่ในกลุ่มรวมเนาะที่สำคัญเอนไซม์ตัวนี้ได้ออกเวทีสักทีค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขอโอกาสค่ะ ดิฉันจูนผืนดินนะคะ มาเป็นผู้ช่วยแม่ครัวตะประยุค่ะ
ค่ะ อืม
ก็แม่ครัวเข้าใจเมนูอะไรมาก็ก็ได้ทำตามนะคะ
อืม อืม
คืออย่างเราอยู่ที่นี่งวดนี้มันเจอ เอ่อ สถานการณ์ที่มัน ถ้าว่าจะตึงเครียดก็ตึงเครียดนะเมื่อวานเนี้ย
อืม
แต่เราพวกเราก็ดูชิลๆกัน แต่เราสังเกตคนข้างนอกเมื่อวานนี้มีน้องคนหนึ่งตาแดง
อืม
แล้วก็ยืนแล้วห้อยเจ้าหน้าที่ที่มาอย่างเงี้ย เขาคง
อืม
ยังปรับจิตปรับใจไม่ได้เนาะ แต่พวกเรานี่โอ้โห พร้อมที่จะเป็นผู้ตาม คุณตั้มพูดยังไง
อืม
อาจารย์หมอเขียวพูดยังไง เราก็ยินดีจะเป็นผู้ตามค่ะ เป็นผู้ตามที่ดีด้วย
อืม
เรามั่นใจในผู้นำเรา หลายครั้งที่ผ่านมาไม่เคยให้ทำ ไม่เคยทำให้ผิดหวังนะคะ ก็จะพยายามเป็นผู้ตามที่ดี แล้วก็จะพยายามเป็น เอ่อ หน่วยหลัง แล้วก็หน่วยเสบียง ให้ผู้ที่มาร่วมการชุมในครั้งนี้กู้ชาติให้สำเร็จค่ะ
อ
ค่ะสาธุค่ะ
ืมค่ะสาธุค่ะ
ใจเนาะ
ชื่อ ชื่ออะไรนะคะคุณแม่
อ่า ชื่อแม่บุญบัวบาน
อืมบุญบัว
ประทับใจในหมู่กลุ่ม เนาะ
ค่ะ
เขาเป็นหนึ่งเดียวกัน คืออะไรก็ไปหนึ่งเดียวกับ เป็นหนึ่งเดียวกันไปตามกัน
นอนด้วยกันไหมคะเนี่ย
อ่า นอนด้วยกันค่ะ
อืม
ค่ะ ก็ประทับใจ ญา เอ่อ พี่น้องหมอเขียวด้วยค่ะ เขาก็เป็น
อืม
เป็นมิตร เป็นพี่น้องที่ดีเนาะ
อืม
อ่า อ่า ถามว่าประทับใจ ก็ ก็ประทับใจแทบทุกเรื่องนะ
อา แล้วในวัน ในวันที่แบบวัน วันพิเศษล่ะคะ พิเศษวันไหนบ้าง วัน
พิเศษ เช่น
วัน วันในหลวง วันจันทร์ไหม
อ๋อ
หรือว่าวัน วันแปะหน้าผาก แปะอะไรนะ
แปะผ้ายัน
แปะผ้ายันต์
แปะอ๋อ แปะ แปะ แปะผ้ายันต์
พยันเมื่อวาน
<chuckles> แปะผ้ายันต์เมื่อวาน
อ๋อ ๆๆ อ่าสส่วนตัว
วันไหน
ส่วนตัวเนาะ
เออ ค่ะ
ส่วนตัวนี้มันเฉย ๆ เนาะ
อืม
เพราะว่ามัน มัน ไม่รู้สิ มันความรู้สึกว่ามันก็ เขาก็มาทำหน้าที่ของเขา
อืม
เราก็มาทำหน้าที่ของเรา
ค่ะ
อ่า เรามาช่วย อ่า อะไรอะ ช่วยชาติเนาะ
อืม
มาเป็นคนที่มาทำ เสบียง ทำอาหารให้คนกิน อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราก็ไม่ คือมันก็ไม่ซีเรียสหรอก
อืม
อืม
ก็มีกำลังทำต่ออืม
มีกำลังคือเราก็เนาะ
ค่ะ
เออ ไม่ เรื่องนี้ก็ไม่ได้ซีเรียส
อาค่ะชิล ๆ ค่ะอาค่ะป้าตุ๊กค่ะ
ชิลๆค่ะ
ป้าตุ๊กค่ะ ป้าตุ๊กนิดหนึ่ง ป้าตุ๊กนิดหนึ่งอา
ความรู้สึก
อา
เจริญธรรมสำนึกดีทุกท่านค่ะ
อา
อาตุกอัศวินดินดอกพุธนะคะ
อืมก็อยู่ในทีมบ้านราษฎร์ด้วย
ถือว่าเป็น เป็นชาวบ้านราชสาขากรุงเทพ
เป็นชาวบ้านราษฎร์ เออ เออ เป็นสปอนเซอร์ด้วยใช่ไหมคะ?
ประมาณประมาณนั้นคือทำทำอะไรได้ก็ช่วยกันค่ะ
เออ
ก็อยู่กรุงเทพก็ได้มีโอกาสต้อนรับญาติสนิทมิตรสหายทุกท่านนะคะ อยู่แป๊บเดียวเดี๋ยวมี
อืม
อี พี หนึ่งก็จบวันนี้ อี พี สองจะเริ่มพรุ่งนี้นะคะ
อี พี สอง จะเริ่มขึ้น แล้ว <chuckles>
ก็มีความประทับใจทุกสิ่งอย่างเลย โดยเฉพาะ ญาติญาติธรรมทุกท่านที่มางานนี้รู้สึกว่าแต่ละท่านนี้ก็มีความคล่องตัวสูงมากเลย
โอ้ สูงกว่าบ้านราษฎร์เหรอคะ?
สูง สูงมาก อาตุ๊กยืนงงอยู่คนเดียวแล้วก็ทำหน้าที่ชิมและเชียร์ค่ะ
<laughs> เออ ชิมและเชียร์
ขอบพระคุณที่ให้โอกาสนะเจ้าค่ะเจริญธรรมสันติค่ะ
โอเคค่ะอ่า พี่แหม่มเป็นไงบ้าง มารอบที่สอง
ค่ะเจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
อ่า
ประจงใจอภินนะคะ
อืม
อ่าเป็นชาวชุมชนบ้านราชธานีอโศก
อืม
มาเที่ยวนี้ก็คือเอ่อด้วยความตั้งใจเลยว่า อยากจะเอ่อสร้างสรรค์รังสรรค์เมนูที่เป็นเกี่ยวกับของบ้านราชอะค่ะ
อืม
ก็เลยเสนอตัวว่าจะทำส้มตำ
โอ้ส้มตำสูตรบ้านราชใช่ไหมคะอืม
ค่ะ สูตรของบ้านราชเลย แล้วประจวบกับอาแซมก็เสนอว่ามีน้ำนัวน่าสนใจไหม
โอ
ก็เล้ยเข้าแก๊ปพอดีค่ะ
ได้เกิดละ โอเค <laughs>
<laughs> ก็ก็ก็ขอบพระคุณนะคะ ทุกท่านที่ให้ให้ความสนับสนุนนะคะ
อืม
ที่จะให้ทำส้มตำแต่จะ
อืม
ให้ทำต่อเนื่องหรือยังไงก็ค่อยพิจารณากันอีกทีนะก็ขอบพระคุณแล้วแต่หมู่นะคะ
แล้วแต่หมู่อ๋อ แล้วแต่หมู่
ค่ะ เจริญธรรมค่ะสาธุค่ะ
แล้วแต่หมู่ อ่า อ่า ไม่ไม่ของแม่แม่ยุเอาสุดท้าย อ่า อาแรง
ค่ะ
นะคะ
เจริญธรรมค่ะ
อ่า
แรงรีเกตมณีนะคะ ทะเบียนบ้านอยู่กรุงเทพนะคะ แต่ว่า
โอ้โห
หลังๆ ส่วนใหญ่ไปอยู่ที่บ้านลาด คณะบ้านลาดมาก็เลยมา
อืม
มาร่วมงานด้วย
อืม
ก็เป็นความคุ้นเคย ทำงานร่วมกันแล้วมันก็เป็นญาติอย่างยิ่งนะคะ เป็นความคุ้นเคย
อืม
หน้าที่ หน้าที่สำคัญก็คือ เอ่อ เนื่องจากเป็นคนที่อยู่กรุงเทพนาน แล้วก็โชเฟอร์ก็ไม่ค่อยก็จะรู้ทาง <laughs> ก็
อืม
ก็คอยบอกทางด้วย แล้วก็มาหั่นผักอะค่ะ ค่ะ
อืม
ส่วนเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ก็ผ่านประสบการณ์มาเยอะ ก็ไม่ ไม่หัวใจไม่เต้นอะไรเท่าไหร่ค่ะ
หัวใจไม่ หัวใจไม่เต้นถูกผิดปกติ <laughs> หัวใจยังเต้นอยู่แต่ไม่ผิดปกติเออ
<laughs> ไม่ผิดปกติค่ะ เป็นเรื่องปกติค่ะเจอมาเยอะค่ะ ตั้งแต่พฤษภาธมิฬสมัยคุณลุงจำลอ้งนะคะ
โอ โอเค
อยู่ อยู่ตั้งแต่สมัยโน้นแล้วค่ะ ค่ะ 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 แค่นี้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อาอาเฉียนล่ะค่ะ
ค่ะ
อืม
เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ เอ่อ อาเฉียนใฝ่ธรรมนะคะ จากบ้านลาดเมืองเรือค่ะ
ค่ะ
มารอบนี้ก็เป็นรอบที่สอง
รอบที่สองแล้วนะคะ คิวที่สอง
ค่ะ
เวรที่สองเนาะ ค่ะ
ใช่อ่ะ ก็คือ คือมันมีความตั้งใจส่วนตัวอยู่แล้วนะคะ ว่าถ้า ถ้ามาเรื่องเกี่ยวกับการ การชุมนุมเนี่ย ก็พยายามจะมาทุกครั้งให้ได้
อืม
เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร
แล้วแล้วรอบ รอบที่สองนี่เห็นพัฒนาการของพี่น้องสภาพแวดล้อมยังไงไหมคะ
เอ่อ หมายถึง
กับผู้ร่วมงานใน
ผู้ร่วมงานใช่ไหมคะ
ที่โดยรวมอะค่ะ ที่ไม่ใช่คนบ้านราชอย่างเงี้ยค่ะ
โดยรวม ก็รู้สึกว่ามัน รู้สึกว่ามัน มัน มันเปลี่ยนคนนะคะ
อืม
เปลี่ยนคน เปลี่ยน
อืม
เปลี่ยนคนที่ ที่ ที่เคยอยู่ประจำนะคะ มันก็เลย มันก็เลยเปรียบเทียบไม่ค่อยได้ แต่ว่ารู้สึกว่ามาครั้งนี้สถานการณ์มัน มัน มันยังไง มันไม่ตึงเหมือนกับคราวก่อนนะคะ รู้สึกว่ามัน
อืม
มันมีอะไรที่มัน มันเข้ากันได้ดี
มันคลายได้อ๋อมันคลายแล้วมันเริ่ม
มันคลายได้เยอะมากค่ะ มัน
กลมกลืน
ค่ะ มันเริ่มกลมกลืนนะรู้สึกว่า
เออ แสดงว่าคลื่น คลื่นเดิมกับคลื่นใหม่นี่กลมกลืนกันได้ดีขึ้นใช่ไหมคะ
คลื่น คลื่นใหม่นี่มัน มันจูนกันได้ดีกว่า
อืม อืมอืม
รู้สึกว่าเรา
อืมอืม
รู้สึกว่าเราทำครัวกันแบบสบายๆนะคะไม่ไม่
อืม
ไม่มีตัวอะไรเขาเรียกรังสีที่เกี่ยวกับอะไรมันทำให้อึดอัดนะคะ
อืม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 ชัดเจนชัดเจน
มันไม่มันไม่ค่อยมี ค่ะมันก็เลยสบายๆ
ซึ่งซึ่งมาครั้งนี้นี่มันมีเหตุการณ์อะไรนะเข้มข้นกว่ารอบแรกเนาะ
เออ ประทับ ค่ะประทับใจประทับใจตรงไปปปชนะคะประทับใจเอ่อยามเฝ้าประตูนะคะตอนที่เดินเดินลงมาจากรถน่ะเอ่อยามยามเฝ้าประตูบอกว่าเชิญข้างในเลยนะครับข้างในค่ะข้างนอกมันร้อนเขาบอกข้างในมันร่มๆ
อ่า อืม อ
เนี่ยเพิ่งเพิ่งเจอครั้งแรกนะคะ
ืม อืมอืม
ตั้งแต่ตั้งแต่มาเอ่อมาร่วมชุมนุมแต่ละครั้งเนี่ยส่วนมากเจอเจ้าเจ้าหน้าที่แต่แต่ละที่นะคะส่วนมากก็ไม่ค่อยต้อนรับนะคะ
อืมอืม
แล้วก็ไปเจอแม่บ้านคนทำความสะอาดในห้องน้ำนะคะ
ปปช
เขาก็เข้ามาพูดดีดีค่ะ
อ๋อ
เขาบอกเขาบอกว่าเออต้องขอโทษด้วยนะคะวันนี้พอดีเอ่อไอ้สบู่ล้างมืออะใส่ไม่ทันเขาเข้ามาขอโทษเลย
อืม อืม
ก็บอกว่าเขาก็ฟังอยู่นะคะ
แล้วเขาบอกเขาติดตามอยู่อีกโอ
เออ ใช่เขาบอกเขาเขาเขาก็ติดตามอยู่
้อ๋อ เออ
เป็นอะไรที่ประทับใจนะคะปกติไม่ค่อยได้เจอเหตุการณ์แบบนี้นะคะ
อ่า ค่ะโอเคค่ะค่ะ
สองเหตุการณ์นี้เป็นอะไรที่ประทับใจมากนะคะ
ค่ะแล้วเหตุการณ์แปะยันเมื่อวานล่ะคะ
เออแปะยันเมื่อวานเนี่ยมัน
ของขึ้นไหมคะ
มัน ไอ้ของมันไม่ขึ้นเลยนิ่งมากเพราะว่ามันมันเจออะไรที่มันหนักกว่านี้มาก่อนเพราะว่ามันเหมือนฉายหนังเก่านะคะฉายหนังเก่าตั้งแต่ร่วมชุมนุมตั้งแต่คราวนู้นมันหนักกว่านี้มาก
<chuckles> อ๋อ โอเค อ๋อ อืม
คราวนู้นน่ะมัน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 สู้กับตำรวจเลยนะคะพูดถึงอ่ะคราวนี้มันเป็นอะไรอย่างที่อย่างที่คุณตั้มบอกมันชิลๆมากเลย
อืม แล้วเขาก็มาทีทีละ step ใช่ไหมคะเขาก็เออ
มันจิ๊บจิ๊บมากเลยค่ะ คือรู้สึกว่าตำรวจเขาก็พัฒนานะคะมันมัน
<laughs>
มันไม่เหมือนเมื่อก่อนโอ้เมื่อก่อนนี่เป็นอะไรที่มันยก
เออ
เขายกยกหม้อข้าวเททิ้งอะไรพวกนี้อะค่ะ
เออ อา โอเค
แล้วก็อะไรอะพวกเราก็นั่งสกัดกันน่าดูเลย
โอ้ โอ้ย
คือเมื่อก่อนเนี่ยมัน
ดูดูทั้งดูทั้งสถานที่เราไปเยือนแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่มาอะไรนะมามาสงบเราก็
อย่าง มามาส่ง ค่ะก็เขาเขาก็ซอฟ
ก็ soft ยุคซอฟต์พาวเวอร์ได้ไหม
ซอฟเยอะมากเลย
ซอฟต์เยอะ <laughs> อ๋อค่ะอ่าแม่ยุค่ะโอเค
ไม่ถึงขั้นนั้นหรอก <laughs> แค่ซอฟลงแค่ซอฟลงแค่นั้นเอง
ค่ะค่ะค่ะ
นะคะแค่นี้นะคะ
soft ลงค่ะแม่ยุแล้วค่ะ
ค่ะ
แม่ยุอาวุโส
อา
ของทีมค่ะ
เจริญธรรมพ่อแม่พี่น้องทุกท่านค่ะ
เอ่อเห็นบอกว่ายอดเห็นบอกว่ายอดอุทยานเพิ่มขึ้นเพราะคุณแม่คนนี้นี่เอง
ก็ ก็หลายคนแหละค่ะ
<chuckles> อะไร ค่ะดังนั้นยอดของอุทยานเออยอดของชมัยเป็นไงมั่งอะคะ
หลาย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 คนหลายคน แต่แต่ช่วงนี้ก็ยอดน่าจะดี ดีขึ้นนะ ถึงพายุไม่อยู่ก็โอเคนะ
อืม
มันก็ตกไปนิดเดียวน่ะ
ค่ะค่ะ เออเออส่วนใหญ่มีมีเมนูอะไรที่แบบ
พายุจะจะจะหือ
หลั่งไหลถ่ายทอด
หมายถึงที่อุทยานเหรอฮะอ๋อที่นี่เหรอ
ค่ะที่ที่นี่อะค่ะที่เนี่ย มี
โอ้
มีเมนูอะไรพิเศษไหมคะ
ปลาเค็มมาเนาะ ได้ได้เออนี่ฉันได้มาสอนเอ่อแพทย์วิถีธรรม
อืม
เขาโอเคมาก
อะไรฮะสูตรไหนฮะ
ก็เลยว่า ปลาปลาเค็มไงฮะ
อ๋อ
สอนเขาง่ายๆเดี๋ยวว่าจะเอาวัตถุดิบมาให้เขา
อ๋อสอนเขาทำปลาเค็มมาเหรอคะ
แล้ว สอนเขาทำปลาเค็มเพราะว่า
อ๋อ
ครัวครัวใหญ่เขาเขาชอบ
อ๋อ อ๋อโอ้ยอ่าค่ะ
ที่เนี่ยนะประยุทธ์จะสรุปเรื่องยอดก่อนเนาะให้พวกเราได้รู้
อืม
เราได้ยอดจากอะไรนะ อาอ๋อยหมื่นห้านะคะ
อืม
เอาสรุปเลยนะ แล้วก็อา
นิดหมอนิด
อาหมอนิดของใครอ่ะ
ออยเดนมาร์กต้องบอก
ไม่ใช่ของเพื่อนอีกสองพันเป็นหมื่นเป็นหมื่นเจ็ดแล้วใครอีกสี่ร้อยนะตะ
คุณเจ๊ทิพย์ค่ะ เจ๊ทิพย์พันธมิตร
อ่าหมื่นหมื่นเจ็ดสี่ร้อยแล้วก็
รวม
ป้าป้าพิญญาให้ให้ดิฉันมาหนึ่งพัน
รวม
หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อยบาท ภายในเจ็ดวันนี้
อืม ภายในเจ็ดวันใช้ไป
อ่า คือวันนี้กะว่าจะไปทำพอดีมาประชุมได้ก่อนก็เลยไม่ได้แต่น่าจะเหลือประมาณนะฮะ ประมาณ พันกว่าบาทน่าจะเหลือนะเพราะตาเคยพูดว่าที่นี่เขาทำกันวันละสองพันห้าใช่ไหมตา
อืม ยังไม่ขาดทุนสิ
แต่ประยุเนี่ยพยายาม save
โอ้เจ็ดวันนี้ยังไม่ขาดทุน
save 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 ทุกอย่างนะ
เหลือพัน
คือคืออย่างนี้
อืม
ของป้ายุที่ซื้อเอง
ขาดทุนนี่คือ
แล้ว ขอโทษนะเต้าหู้หรือว่าจะทอดอะไรเนี่ยป้ายุจะทอดจากที่ร้านหมดหมดเลยเพราะเราจะไม่ยุ่งทางนี้
ติด อืม อ๋อเซฟทางนี้
แล้วทางสันติเราก็จะไม่ยุ่ง
อืม
เที่ยวนี้นะดีกว่าเที่ยวก่อนเยอะตรงไหนรู้ไหมคือ วัตถุดิบอะไรเราซื้อเองเราไม่ต้องยุ่งกับใครที่สันติเลย
อืม
อายุเป็นคนรับภาระให้หมดแล้วก็ขนมาที่
ที่ชมัย
ไม่ใช่ขนมาที่
แต่ฟักแต่ฟักทองเรายังใช้ของที่นี่อยู่นะ
อ๋อ
อันนั้นวัตถุดิบคือสองอย่างฟักกับฟักทอง แต่หมายถึงว่าสิ่งที่เราจะทำเนี่ย
อืม
คือ
ส่วนใหญ่จะมาเอง
เขาก่อนที่เราอยู่นะพอตาเขาเตรียมอะไรเช้ามาของหายแล้ว ซึ่งมันทำให้แม่ครัวทำอะไรไม่ได้
<laughs> อืม
ก็เลยบอกว่าตาเดี๋ยวป้าซื้อให้หมด
อืม
แล้วเวลาเราทำอะไรรู้สึกว่ามันเร็วเราเราถึงได้แบบว่าสิบโมงเรามาก็ได้
อืม
เราก็ทำคนละอย่างคนละอย่าง
อืม
ซึ่งเมื่อก่อนไม่ได้ต้องไปทำที่สันติถูกไหม
อืม
ก็ก็ดีปีปีนี้รู้สึกว่าตะจูนทำงานสะดวกไหมสะดวก
อืมอืม อืม
ของอะไรพอหมดเต้าหู้ก็ไม่ต้องทอดดิฉันทอดให้หมด
อืม
อะไรที่ทำให้แม่ครัวสบายป้ายุทำให้ทุกอย่าง
อ่าค่ะ
ไม่ไม่มีปัญหาเลย
สมกับเป็นบรรพชน
อืม
บรรพชนมังสวิรัติแห่งประเทศไทย <chuckles>
คืออยากให้ให้ให้งานมันคล่อง แล้วป้ายุประทับใจ
อ่า
เอ่อทีมนี้ทั้งหมดเลยนะ
ลูกหลานค่ะ
ไม่มีการขัดแย้งว่า
อ่า
เธอทำไมไม่ทำเธอไอ้นู่นไอ้นี่ ทุกคนวิ่งเข้าหางานหมดเลย
อ่า รู้งานกันหมดเลย
ป้ายุประทับใจมากๆแล้วป้ายุก็ปฏิญาณตนไว้แล้วว่าชีวิตนี้จะอยู่ที่บ้านราช
อืม ค่ะ
จนกว่าจะตาย
ค่ะ
แล้วก็จะช่วยอุทยานจนกว่าเรี่ยวแรงจะไม่มีช่วย
อ่าค่ะ
จะขอทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุด
โอเคค่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะอ่า
ค่ะ
อ่ะสีเหลืองโผล่มาจากไหน
นะคะ
<laughs> ไม่ต้องเอาก็ทีมบ้านลาด
<laughs> นะโอเคนะคะโอเค
คนกรุงเทพเหรอโอเคค่ะ
สาธุนะคะ
ถ้างั้น ค่ะความประทับใจแต่ละคนอ่าสรุปจบอยู่ที่
สาธุทุกคนเลยค่ะ
แหล่งใต้ไหนแด้
แหล่ใต้นะอันแรกแหล่ใต้นะ
<laughs> คนคนเริ่มต้น อ้าวอาอาฟ้าอาอาทิตย์อ่ะอาทิตย์ไม่ต้องอ่าอ่าอ่าพอเห็นวันนี้แล้วเออ
ก็ ก็ประท
ดื้อไหมคะทีมงาน
ไม่ดื้อค่ะ น่ารักทุกคนค่ะ เป็นคนอีสานค่ะ
อืม
<chuckles>
<laughs>
แต่ขอ <chuckles> แต่ที่มาเพราะว่า
ต้องแปลงร่างเป็นอีสานเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เออ
คนอีสานน่ารัก
เลยไหม
คนใต้ก็น่ารักค่ะ สู้เพื่อประเทศชาติค่ะ
อืม อืม
มาเพราะว่าคนใต้เป็นผู้นำด้วยค่ะ บางคนนะคะ
อืม
แล้วก็คือชอบการเมืองตั้งแต่เด็ก แล้วก็ที่มานี่ก็เพื่อว่าเรามาทำเพื่อแผ่นดิน เพื่อชาติของเรา แล้วก็มาช่วย เอ่อ แกนนำของเรานะคะ
อืม
เพื่อว่าเขาจะได้มีกำลังใจในการต่อสู้ครั้งนี้ค่ะขอบคุณนะคะ
อ้าวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะบอกข่าวดีบอกข่าวดีให้แก่พี่น้องเอ่ออะไรนะตัวแทนที่เขาเรียกว่าตัวแทนเนาะเขาไม่ให้เรียกแกนนำตอนนี้เขาบอกให้เรียกตัวแทนตัวแทนแต่ละกลุ่มคปทศปปสแล้วก็พี่น้องที่ชุมนุม ที่ชมัยนี้ว่าทางครัวบ้านราชมีข่าวดีจะบอกอะไรไหมคะ
อ๋อ อ๋อ
อืม
มีข่าวดีค่ะคือเราจะต่ออายุในการทำงานไปอีก
ต่อวีซ่ายังไงเออ
เจ็ด วันนะคะ
เออ
แล้วก็คิดถึง คะ อ๋อ คือเราต่อ คือหมายถึงว่าเราเปลี่ยน เปลี่ยนเวรกันน่ะค่ะ
อืมแลกเวร
แลกเวรกับแพทย์วิถีธรรมค่ะ
อืมเพราะแพทย์วิถีธรรมตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงที่
ค่ะ แพทย์วิถีธรรมก็นับตั้งแต่ ยี่สิบ ไปถึง ยี่สิบหก ค่ะ แล้วก็เป็นข่าวดีสำหรับตัวดิฉัน คือจะได้รับเสด็จในวันที่ ยี่สิบแปด ด้วยค่ะ
ด้วยเอ๊รับหมดเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
รับหมดเลยบ้านราชรับหมดเลยค่ะอ่ามีอะไรเพิ่มอีกไหม
ไม่
มีใครมีใครอยากจะเพิ่มเติมอะไรอีกไหม อ่าเขาไม่พูดนะคะถ้าอย่างนั้นไปเลยนะคะ แม้ ภัยพิฆาต
ชาตินี้มีวิบากสุดยากตรากตรำซ้ำเติมย้ำตาม ก็พยายามสุดความอุตสาหเสริมภัยร้ายปานใด ไม่ท้อคงเดิม ยิ่งเติมเพิ่มแรงแห่งเพียร สุดเหลื กพระคุณ สุดเกล้าสุดเสียน แม้เพียรใจขาด ชาตินี้มิอาจขยาดใด เพื่อฟ้าเพื่อดิน ถิ่นรักชาติไทย เชิดชูบุรณภาพจนตราบอสงไขย ไทยคือไทย เทิดไทยสุดใจ สิ้นใจ เพื่อไทยนิรันดร์กาล ไทยคือไทย เทิดไทยสุดใจ สิ้นใจ เพื่อไทย นิรันดร์กาล ขอกราบคารวะพ่อครูนะคะ พอดีนั่งอยู่หน้ารูปถ่ายของพ่อครูค่ะ
ลูกมาช่วยตั้มแล้ว เย้
สู้สู้อ่ะ